วันนี้จะมารีวิวเจ้าเบย์เบลดเบิร์ส ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ ใครรู้ก็บอกได้ สต็อกคอมโบเลย จะมาเจอตัวสีฟ้านะครับ ไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไร ได้มาได้ฟรีๆเลย ก็เล่นดีนะครับ ไปดูกันหมุนเลย ก็ประมาณนี้แล้วกัน มันเบิร์ดง่ายมากเลย ผมว่า เจอตัวสีฟ้านะครับ มาดูกันหมุน โอ้โห อันนี้ก็เบิร์ดง่ายเหมือนกันนะครับ แข่งกัน 4 คะแนนนะครับ ว่าใครจะเก่งกว่ากัน ไป ชูด โอ้โน เมื่อกี้เสมอนะครับ ต่อไปขอชูดตัวสีส้มก่อน จะได้เท่าเทียม จะได้เท่าเทียม ชูด โก ชูด โอเค ตัวสีฟ้าชนะนะครับ แต่ไม่รู้ว่านับคะแนนยังไง ขอถ้าตีออกก็ 1 คะแนน ถ้าเบิร์ดก็ 1 คะแนนแล้วกัน โอ้ ได้ 2 คะแนนแล้วครับ ตัวนี้ ตัวสีฟ้า เบิร์ดง่ายจังเลย สองคู่นี้ <coughs> โก ชูด โก โอ้ เมื่อกี้ดูไม่ทันนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไป เอาใหม่ สีฟ้าได้ 3 คะแนนครับ มาตาท้าย โกชูด โกชูด เรียบร้อยครับ ตัวสีฟ้าเป็นผู้ชนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการรีวิวเจ้าตัวนี้ก็แพ้ตัวสีน้ำเงินนะครับ เพราะเบิร์ดง่ายทั้งสองเลย แต่สีน้ำเงินอึดกว่าประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย